yeah i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy there's no better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it no they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though ของที่สั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยมาถึงแล้วก็เลยว่าจะเอาคันเก่งของผมเลยเนี่ยนะครับเอาไปใส่เขาเรียกว่าเพลนนั m um. มจริงๆ m 3ตัวนี้เป็น m 3ตัวรหัส e 9 2นะตัวนี้ผมซื้อมาใช้กันมานานมากแล้วน่าจะอยู่ประมาณสัก9ปีละที่อยู่กับผมนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแต่งอะไรไม่เยอะมากหรอกตอนแรกก็ขายเขา,ขา,ขา,ขาจะเก็บเดิมๆไว้นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีแต่งนิดแต่งหน่อยเพราะว่าผมอยากจะคลิปตัวเครื่อง V8 ตัวนี้เอาไว้ในตัวนี้มันเป็นรัส NA นะครับของตระกูล BMW M3 นะเพราะ M3 ตัวนี้เป็นชมสุดท้ายละที่เป็น2องประตูแล้วก็เป็นเครื่อง V8 NA ตัวสุดท้ายด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันว่าจริงๆทำอะไรกันไปบ้างเสนีองเขาก็คือเครื่องอย่างที่ผมบอกเป็น NA นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง8สูบ ตัวเดียวของ BMW เลยนะที่ใส่ในตัวรหัส M3 นะครับนอกนั้นทุกรหัสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่อง6สูบหมดนะครับ6สูบแถวเรียงยาวแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง8สูบเป็น E92 นะฮะร,รหัส E90 E92 E93 เนี่ยจะใช้เครื่องบล็อกนี้นะครับตัวนี้สิ่งที่ทำไปเนี่ยก็จะนี่นะฮะอย่างที่เราเห็นผมจริงๆไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะมีใส่อย่างเดียวคือกรองตัวนี้ก็กว่าจะได้มาก็นานพอสมควรนะครของ e v e n t u จ r y ก็ อันนี้ใส่ไปแล้ววันนี้ถามว่าเราไปทําอะไรกันก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเพลทนัม um. ก็คือตัวครอบเครื่องตัวนี้มันจะช่วยทําให้เนี่ยนะฮะโฟล์ของอากาศเนี่ยเข้าง่ายขึ้นนะครับจริงๆตอนนี้ใส่กองก็เสียงก็ระดับหนึ่งแล้วละ่ะแต่ถ้าใส่เพลทนัม um เนี่ยมันก็จะมันก็จะดังขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ระบบฟโฟล์อากาศก็จะดีขึ้นระบบหายใจดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นของ e v e n t u r y เช่นกันนะใช้เวลาสั่งเนี่ยเชื่อไหมสี่เดือนนานมากนะ แต่ว่าตอนนี้ขอมาละเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าก่อนใส่หลังใส่มันเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้จะลองให้ฟังเสียงก่อนที่จะใส่ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ mm. เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเราใส่กองม,มาละก็จะเสียงนี้แต่ตัวนี้พอดีว่าเยังโคสตาร์อยู่ยังไม่ค่อยเร้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะหลังจากที่ใส่เนี่ย <c oughs> เสียงมันจะเปลี่ยนแค่ไหนเราไปดูที่นั่นกันแล้วกันนะครับ <c oughs> I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. So we ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I want. Ah,เข้ามาที่ shop One แกะมาแล้วแกะกลองมาแล้วนี่ตัวนี้เลยหายากนะไม่ค่อยมีใครสั่งเข้ามาตัวนี้เนี่ยสวยมากครเป็นแคสขึ้นรูปเป็นเคฟล่านะชิ้นเดียวเลยเนะี่ยไม่ได้แยกชิ้นนะงานดีมากเลยอันนี้ของ e v e n t u r รีนะครับรอของ4เดือนกว่านะเนี่ยดูสำคัญเนี่ยมี serial number ให้ด้วยนะฮะเือเรียกคาร์บอนเพลนัมนะ ตัวนี้เสียงนี่ดังมากนะครับใส่เข้าไปแล้วเบาด้วยสำคัญเนี่ยผมลองยกจริงๆยกจะยกยกมือเดียวก็ยกได้เบามากเลยนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูจากตัวเพลนัมเดิมเนี่ยตัวเนี้ของโรงงานนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตัวเคฟล่าเพลนัมเนี่ยเข้ามาก็คงต้องรื้อพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่ติดตั้งเร,รียบร้อยแล้วเป็นไงกันนะครับ เอาละครับก็ห่างหายกันไปร่วม2อาทิตย์เลยนะคันนี้ก็ประมาณ2อาทิตย์นะครับจริงๆวันนั้นที่เราถ่ายทำกันก็คือนี่ตัวนี้นะครับเพลนัมที่วันนั้นเราดูยังไม่ได้ติดตั้งนะอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นเพลนัมของ e v e n t u r อนะครับอันนี้เจ๋งคือเขามี Serial Number ด้วยเห็นไหมเขามี s e r รียลนัมเบอร์6นะครับอันนี้ก็เป็น s e เรียลนัมเบของ เพลนัำ um ตัวนี้เลยจริงๆตัวนี้ก็สัองได้ทั้งชุดแล้วนะของ e v e n นเจอซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างหายากอย,กอยู่นะเป็นตัวเพลนัำ um ด้วยกับตัว Airflow ด้วยนะครับแอร์เ t ็คซิสเต็มเนี่ยคือเรียกว่าตอนนี้ใส่ทั้งระบบเลยเสียงมันน่าจะเพาะมากเลยนะวันนั้นติดตั้งเสร็จนะจริงๆเสร็จรถเสร็จเรียบร้อยแล้วละ่ะพียงแต่ว่าตรงฝาวาลวเนี่ยผมอยากให้เขาไปทําสีเพิ่มผมก็เลยมาให้ยิงทรายทําสีเพิ่มเป็นสีแดงเข้าไปเลยเนาะเหมือนก็นได้ได้ลด ห้องเครื่องใหม่มาเลยนะสวยกิฟเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันก่อนนะวันนี้มารับรถนะฮะพอดีน้องชายเนี่ยเขาช่วยดูแลให้นะที่ W Auto เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นโชว์รูมรถยนต์เรียกว่าพรีเมียมนะครับอยากจะหารถยนต์พรีเมียมใช้นะผมแนะนําเลยที่นี่ W Auto เจ้าของเขาน่ารักมากแล้วก็รถคุณภาพทุกคันนะครับอันนี้ก็ฝากน้องเขาดูแลฝากน้องชายดูแลก็ผมว่า เรื่องสาย M มเนี่ยแกมีความรู้เยอะมากนะก็ถ้าใครอยากดูเรื่องเกี่ยวกับ BMW มนี่ยมาพบน้องมั่งที่นี่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง เสียงก็ไม่เร็วนะผมว่าเสียงไม่เร็วเลยนะเปลี่ยนไปอีกฟิลนึงเลยเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเวลาลองขับกันดูแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทําเป็นอีกคลิปหนึ่งรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวว่ามารับรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามารอบหน้าเรามารีวิวกันว่าการขับขี่เปลี่ยนไปไหมนะเพราะนี่เรายังไม่ได้ลองขับเลยวันนี้มารับนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงคลิปหน้าเรามาเจอ M3 ตัวนี้นะครับกับ e v e n t u r y นะของ ตัวที่เป็นเพลนัมแล้วก็แอนเช็ที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเสียงก็จะออกมาประมาณนี้แหละแต่ว่าอยากจะรู้ฟีลลิ่งการขับขี่มากกว่าว่าโฟล์หลังจากที่แอร์มันเข้ามาเต็มที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนบ้างนะครับก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ I'll tell you, I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not getting.